ครับสวัสดีครับ ผมมานพินกับ เว็บบล็อก feelthai.blogspot.com นะครับ อันนี้ผมอยู่ตรงที่เมือง Ho chi minh city นะครับ นี่ซูมไปที่ภาพตึกเก่าแล้วก็ตึกใหม่ที่ สร้างขึ้นมา ตึกนี้เนี่ยใครที่ไป Ho chi minh city หรือ เมืองสายกรนะครับ ในภาษาเวียดนามเนี่ย จะเห็นภาพชัดนะครับ เพราะว่าตึกนี้จะเด่นสูง นะครับ มองจากทุกทิศทางและถ้าใครอยู่ที่ ย่านเกสต์เฮาส์นักท่องเที่ยวที่ฟาร์มหูเหลาหรือที่เจอเบนถันนะครับ หรือโรงแรมหรูๆแถวดงคอยอย่างเงี้ยก็จะมองเห็นตรงนี้นะครับ
ให้บอยถ่ายให้
ลักษณะเด่นก็คือมีลานยื่นออกมานะครับ ข้างบน ตึกนี้เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในเวียดนามนะครับ เป็นตึกชื่อเต็มคือ Bitexco Financial Tower ก็คือเป็นของกลุ่ม Bitexco ของเวียดนามนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตึกที่สูงที่สุดตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 2011 เป็นต้นมาเนี่ยจะอยู่ที่ฮานอย นะครับลักษณะอาคารสะดุดตาผมว่าสวยทีเดียวครับ สามารถเดินไปได้นะครับ อยู่ไม่ไกลครับ ข้างบนก็มีเปิดให้ชมด้วยนะครับ แต่ว่าเสียตังค์นะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปติดต่อที่ด้านล่างของตึกได้
ระวังขวา